ได้เลย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องถ้าสมมติว่าเราไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้ฟอร์ดเคยเป็นนะ เหมือนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วแบบเรายอมรับไปเลยอะสมมุตินะว่ามันน้องฟอร์ดอะครั้งหนึ่งฟอร์ดอะเคยมีโทรศัพท์ตอนเด็กน้อยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลดเสียงก่อน เหมือนฟอร์ดเคยมีโทรศัพท์ตอนเด็กน้อยครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเหมือนมันมีเกมที่ฟอร์ดชอบเล่นมากอยู่ในโทรศัพท์นั้น เสร็จปุ๊บน้องอ่ะมันเผลอกดลบไป พอมันฟอร์ดก็ถามมันว่า ลบไหมเองได้กดลบไหมไอ้ฟิล์มอ่ะตอนเด็กน้อยฟอร์ดก็ถามว่าได้กดลบไหมถามจริงๆฟอร์ดก็ด่ามันถามว่าได้กดลบไหมอะไรเงี้ยเออก็ด่าตอนนั้นเด็กน้อยอ่ะไม่รู้เรื่องฟอร์ดก็ถามมัน บอกว่ามันก็ไม่บอกว่ามันบอกว่ามันไม่ได้กดลบฟอร์ดก็บอกว่าบอกมาตรงๆถ้าสมมติว่า กดลบอ่ะจะไม่ด่า มันก็เลยว่าเออมันกดลบก็เลยจบ เราจะรู้สึกว่ามันดีกว่าเนาะทุกคนเวลาทำอะไรถ้าสมมติว่าแบบ ถ้าเขาถามถ้าเรายอมรับความจริงอ่ะมันจะดีมากเลยนะ จริงเราจะแบบเราจากที่เราโกรธอ่ะอย่างน้อยมันก็รู้สึกว่าเออเขาก็ยังจริงใจกับเราอะไรเงี้ยทุกคนเคยเป็นมาแต่ฟอร์ดก็เป็นอย่างนั้นถ้าสมมติว่าแบบฟอร์ดทำอะไรผิดอย่างเงี้ยฟอร์ดก็จะยอมรับไปเลยทุกวันนี้นะแต่ก่อนฟอร์ดอาจจะเคยโกหกแม่เหมือนกัน แม่นาแม่อะไรเงี้ยนู่นแม่เนื้อแต่ก่อนฟอร์ดก็โกหกบ่อยมากว่าแบบอาจจะแบบเอออยากไปเล่นที่โรงเรียนเงี้ยก็บอกแม่ไปส่งโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรมาแล้วเราพูดความจริงไปเลยมันจะแบบอย่างนี้เลยทุกคนลองทำดูนะถ้าเรายอมรับเลยอะไรเงี้ยมันจะแบบเขาก็อาจจะว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็เออพูดความจริงไปเนาะมันจะดีกว่ามากๆเลยนะทุกคนลองทำดูนะถ้าใครที่แบบยังอุ้ยขอบคุณครับถ้าใครที่ยังแบบเคยโกหกเคยอะไรอยู่อะไรเงี้ยฟอร์ดพูดตรงๆนะถ้าเรายอมรับไปเลยอ่ะมันจะแบบมันจะดีมากอ่ะเขาคนที่เราพูดความจริงไปอะไรเงี้ยเขาจะสบายใจเขาจะดีมากนะครับฟอร์ดเคยเจอมากับตัวเรื่องแบบนี้ใช่เนาะดีเนาะมันจะแบบดีมากๆอ่ะฟอร์ดเคยซื้อเสื้ออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ไม่ได้บอกแม่เป็นเสื้อยืดแต่ก่อนไม่ค่อยมีตังค์เยอะหรอกก็ซื้อมา100ก็ไม่ได้บอกแล้วทีเนี้ยกีตาร์ก็ไปบอกว่าฟอร์ดอะแอบซื้อเสื้อมาหนึ่งตัวอะไรเงี้ยแม่ก็ด่าเลยหลังจากนั้นมาก็แบบไม่ค่อยอยากโกหกเท่าไหร่ถ้าบอกแกได้ก็บอกตรงๆไปเลยให้มันจบมันจะได้ไม่ต้องค้างคาใจอะไรในใจเราใช่มีเรื่องอะไรอีกนะเมื่อกี้เขาจะพูดเรื่องอะไรวะ เมื่อกี้ฟอร์ดจะพูดเรื่องอะไรวะลืมอีกแล้ว สมอง ใช่ นั่นแหละ จะพูดเรื่องอะไรวะ เออ วันนั้นอะ วันที่น้องมดอะ ขับรถ วันที่ฟอร์ดไปคุยเรื่องงานบวชนี่แหละ วันที่ฟอร์ดไปคุยเรื่องงานบวชใช่ไหมครับทุกคน แล้วทีนี้เหมือนมดอะ มันก็เรียนโรงเรียนเอกชนเนาะ น้องมดอะ แต่ว่าแม่อาร์ตพูดตรงๆฟอร์ดก็ครอบครัวฟอร์ดก็ไม่ได้แบบรวยมากเนาะ ก็แบบพออยู่ได้นะครับ ถึงขั้นแบบไม่ได้รวยมาก แล้วทีนี้น้องก็เรียนเอกชน เสร็จปุ๊บ ก็เรียนเอกชนทุกคนเข้าใจไหมฟอร์ดเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ฟอร์ดรู้สึกว่าอุ้ยแย่มากเลยตัวเองรู้สึกแย่มาก พอโตขึ้นมาแล้วตัวเองฟอร์ดรู้สึกแย่มาก มันมีครั้งหนึ่งที่ฟอร์ดเรียนอยู่ บ้านนอกนี่แหละ แล้วฟอร์ดก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องอะไรหรอก ไม่ได้ใส่ใจว่าแบบ ไม่ได้ใส่ใจว่าอุ้ยฟอร์ดจะต้องแบบใส่เสื้อผ้าแบบนู้นแบบนี้อย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็แต่พอไปเรียนโรงเรียนที่แบบในเมืองอะไรเงี้ย ฟอร์ดก็ไม่ได้อะไรมากนะ ฟอร์ดก็อยู่คนเดียวได้ แต่พออยู่ในสังคมในเมืองอ่ะ อันนี้เจอด้วยตัวเองแบบเพื่อนอ่ะ เขาเป็นลูกคุณหนูคุณนายใช่ปะ อู้ไม่อยากเล่าหรอก ไม่ต้องเล่าดีกว่า ให้ แต่มันก็ฝังใจเราเนาะ เรื่องแบบเนี้ยมันก็ฝังใจเรา มันก็เลยทำให้ฟอร์ดแบบสู้มาจนถึงทุกวันเนี้ยแบบ อยากทำอะไรให้ มีนู่นมีนี่เป็นของตัวเอง ก็คือฟอร์ดไปเรียนที่โรงเรียนที่ตอนฟอร์ดอยู่มัธยประถมอ่ะฟอร์ดก็ไม่ได้จะต้องการจะมีนู่นมีนี่ใช่ไหมทุกคน มันก็แบบอยู่ได้ด้วย พ่อแม่แค่อยู่กับแม่กับยายก็อยู่ได้แล้ว แต่พอโตมาเรามาอยู่ในเมืองใช่ไหม เราไปอยู่ในเมืองเสร็จปุ๊บคนเขาก็เป็นลูกคุณหนูคุณนายอย่างเงี้ยฟอร์ดก็ไม่ค่อยมีเหมือนเขาฟอร์ดก็ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่มีครั้งหนึ่งที่เพื่อนเคยพูดว่าแบบ เคยพูดว่าฟอร์ดว่าแบบ ว่าเอ้ยทำไมขับรถทำไมพ่อขับรถแบบนี้มาส่งล่ะ เป็นรถแบบ กระบะอะไรเงี้ยอุ้ยเขามาถึงแล้วเดี๋ยวมาเล่าต่อเดี๋ยวมาเล่าต่อแป๊บนึงไปเอาของก่อน ฝากด้วยนะครับ ฉันต้องทำ เธอไม่รัก จะได้ไหม ข้าวมาแล้วทุกคน ฟอร์ดลงได้ยัง นี่ นี่ เล่าต่อเหรอ ได้ครับได้เดี๋ยวฟอร์ดไปจัดการนะ กินโชว์เลยอู้จะกินโชว์เลยเหรอฟอร์ดจะกินแซ่บไง มันจะแบบ กินแซ่บเพราะมันเป็นแบบ กุ้งด้วยอะไรด้วย แบ่งคนอื่นแซ่บก่อน น้องฟอร์ดมีพี่น้องกี่คนคะ2 คน ต่อไหมจบไปแล้วอ่ะถ้าฟอร์ดเล่าแบบสรุปก็คือนั่นแหละเพื่อนลูกคุณหนูลูกคุณนายอ่ะเขาก็ พูดว่าเอ้ยทำไมพ่อขับรถแบบนี้มาส่งอ่ะอะไรเงี้ยฟอร์ดก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ พอมาอยู่ในเมืองเนาะมันบีบบังคับให้เราต้องแบบ อยากมีอยากได้อย่างเงี้ย ใช่มันก็เลยแบบ ก็เลยรู้สึกว่าแบบตอนนั้นนะความรู้สึกตอนนั้นก็แบบ ก็มันไม่มีอ่ะก็มันมีแค่นั้นอ่ะ ก็ อยากให้มีอยากให้พ่อแม่มีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเนาะ แม่งโคตรรู้สึกเสียใจเลยพอโตมาคิดทำไมคิดแบบนั้นวะ จริงนะ แล้วฟอร์ก็อยากมีอ่ะทั้งๆที่แบบตัวเองก็ไม่ได้มีอย่างเงี้ย ถูก ป้าเก็บไว้เป็นแรงผลักดัน จริงนะแต่ว่ารู้สึกแบบ ถ้า แล้วฟอร์ก็ แล้วมันก็รู้สึกแบบเสียใจนะพอโตมาถ้าเราเป็นเด็กแล้วเราคิดแบบนั้นอ่ะพ่อแม่จะคิดยังไงเนาะ ก็เพื่อนแซวอ่ะ ใช่แล้วตอนนั้นก็เราก็แบบ พูดตรงๆเนาะ ตอนนั้นเราก็อายนะ ที่แบบเพื่อนทักอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเพิ่งเป็นเด็กใหม่ด้วยเพิ่งย้ายเข้าไป เด็กใหม่ตอนนั้นฝนก็มึนๆนิดนึง ทุกวันจริงแล้วแบบพอโตมารู้สึกแบบ ก็แบบเนี้ยชีวิตก็ เป็นแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องอายอะไรไหม <laughs> จริงนะอยู่กับก็แค่แบบ อยู่แบบไหนก็แบบนั้นแหละ จริงแต่ตอนนี้โคตรภูมิใจเลย นะครับจริง มัน เหมือนในละครเลยเนาะแต่มันคือเรื่องจริง จริงนะแล้วฟอก็เลยสอนฟอก็เลยวันนั้นกลับมาจากบ้าน แล้วฟอก็นั่งกับมดฟอก็เลยสอนมดว่า มดไม่ต้องถ้าสมมติว่าเห็นคนอื่นอุ้ยฟอก็สอนน้องอ่ะฟอก็แบบฟอก็รู้อยู่ว่าแบบบางทีมดมันอยากได้อะไรใช่ไหมฟอก็คือแบบบางทีถ้ามดอยากได้อะไรจริงๆอ่ะมดต้องบอกฟอนะไม่ต้องไปอิจฉาว่าเห็นคนอื่นอยากได้ เห็นคนอื่นมีเห็นคนอื่นได้ไม่ต้องไปอิจฉาเขาว่าทำไมแบบพ่อแม่เราไม่ซื้อให้บ้าง ทำไมเราถึงไม่มีบ้างฟอก็เลยสอนน้องแบบนี้ว่า ถ้ามันไม่มีอ่ะเราก็ต้องขยันมดเพราะว่าอนาคตอ่ะโตไปก็ไม่มีใครอยู่กับเราหรอกพ่อแม่อาจจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอกฟอร์ดก็ไม่ได้อยู่กับมดตลอดหรอกมดก็ต้องหาด้วยตัวเองให้ได้ฟอร์ดก็เลยบอกน้องแบบนี้ว่าเราไม่ต้องอิจฉาถ้าสมมติว่ามดจำเป็นอยากได้อะไรจริงๆก็บอกฟอร์ดแต่ถ้าเห็นเขาได้แล้วเราไม่มีอ่ะไม่ต้องไปอิจฉาเขาฟอร์ดบอกแบบนี้ฟอร์ดก็เลยสอนน้องแบบนี้เพราะว่าตอนเด็กฟอร์ดเคยแบบเคยเห็นเพื่อนได้แล้วฟอร์ดไม่ได้ไง ใช่ ก็จริงไหมล่ะทุกคนตอนแต่ก่อน ตอนนี้ฟอร์ดพอหาเงินได้อยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะแต่ถ้าพอแต่ซื้อของให้น้องได้อยู่ใช่เราก็กลัวน้องแบบไม่มีอะไรเงี้ยเหมือนคนอื่นเขา นั่นแหละครับ ซึ้งเนาะตอนเด็กอะชีวิตแบบตอนเด็กอะพอโตมาตอนนี้ก็ อยากกลับไปเป็นเด็กไหม ใช่ครับฟอร์ดบอกน้องแบบนี้ครับเพราะว่าฟอร์ดเคยผ่านมาด้วยตัวเอง จริงๆฟอร์ดเป็นคนแบบ sensitive มากเลยนะไม่อยากพูดเลย แต่ฟอร์ดจะไปกินข้าวแล้วทุกคนฟอร์ดไม่ใช่นะที่ฟอร์ดจะลงไลฟ์เพราะว่า เวลากินข้าวอ่ะฟอร์ดจะดูรายการ อะไร กินกินอย่างเงี้ย ใช่ฟอร์ดน่ารักขึ้น จริงๆฟอร์ดเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว แต่ว่า <coughs> เหตุการณ์ <laughs> ที่ผ่านมาฟอร์ดอาจจะไม่น่ารัก อาจจะทำให้คนเห็นว่าฟอร์ดไม่น่ารัก แต่ <laughs> จริงๆคนน่ารักมากที่สุดในโลก <laughs> ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ ขึ้นบ้านใหม่พี่แพรรี่ไปไหมต้องไปอยู่แล้วครับ แต่ขึ้นเสาร์อ่ะไม่ได้ไปครับ อายตัวเองแล้วหนึ่ง <coughs> ทุกคนฝากลงไลฟ์ก่อนนะฝากจะไปกินแซบก่อน นะครับ